ต้องห่วง นี่ไง รอผลักช่วยอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเพื่อนหนีไป ช่วยเพื่อนไม่ทันนะเสียดาย slow ไปทีนึง slow ไปทีนึงผลักไปทีนึงแล้วก็ slow ไปอีกทีนึงเฮ้ยมันสาวรัวเพื่อนตีมันหน่อยเพื่อนตีมันหน่อยเออสวย ตีมัน
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ บอกเลยเนี่ยว่า Valir roam นี่แบบเมื่อก่อนค่อนข้างเก่งนะครับเพื่อนแต่ patch ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ายังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะเล่นเป็น roam สีแดงนะครับเพื่อนๆไว้ boost แบบตัวที่เดินกับเรานะครับ เพราะว่าผมจะเดินคู่กับลูอี้นะ เหมือนว่าตอนนี้ ผมอยากเล่นสมุดมากครับ ถ้าเล่นสมุดนี่ต้นเกมมันจะเดินเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกฝั่งเขาเป็นหลิงฟาร์มด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าป่าแล้วกันนะครับ น่าจะอยู่นี่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาช่วยเขาฟาร์มหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ช่วยฟาร์มเพื่อน ช่วยฟาร์ม คารีมาแล้วครับ เรียบร้อยดีครับ คารีแบบนี้ คารีเอาไอ้นี่มาด้วยครับ <laughs> เขาเรียกว่าเอากระตุ้นมาด้วยนะฮะ ถ้าเจออีกฝั่งที่แบบตัวแท้งเยอะๆอะไรเงี้ย Valir ฟาร์มจะค่อนข้างแบบมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อนๆ ตัวแท้งแบบช้าๆอะไรเงี้ย เพราะว่า Valir มันสู้เก่งกับพวกที่แบบไม่ค่อยมี mobility นะครับ เดี๋ยวผลักให้เพื่อน ตายนะ เอาตายนะ เอาตายนะ ตายนะครับ สแปมเรื่อยๆดีครับ สแปม เดี๋ยวรอเราได้คาถาราชินีเหมันก่อนนะครับ บอกเลยว่าหนืดนะครับ เดินไม่ออกนะครับ ยิ่งเล่นคู่กับโลอี้ด้วยนี่คือแบบ <laughs> ไม่ต้องเดินอะบอกเลย นี่ <laughs> หัวปวด หัวจะปวด บอกเลยหัวจะปวด หลิงลงมาแล้ว ลงมาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง โดนนะเขาบังนะครับเมื่อกี้ โอ้มาเล่นกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วหวานว่านฟรีหรือเปล่านะ หวานว่านนี่เป็นตัวที่แบบค่อนข้างแก้เราได้นะครับเพื่อนๆ เพราะแบบมันล้างได้ไง โอ้โหแต่หวานว่านฟรีมากนะครับ ได้ป่ะเพื่อน โดนป่ะ สวย แต่เราไม่มี skill ครับ skill ไม่ถึง เดี๋ยวเรามี ulti ก่อน น่าจะได้อยู่ครับ โอเค ulti มาแล้ว แต่ไม่มีคนอยู่กลางไง โอเค warp ไปกลางไหมเพื่อนมี warp ไหม เฮ้ยหยินโดนเล่นเองปะน่ะ เฮ้ยหลิง <laughs> เอาเพื่อนเรา warp ไปฝั่งนู้นนี่หว่า ก็ว่าอยู่เพื่อนเราหายไปไหน จุลงมาจุลงมาจุลงจุลง <laughs> โอ้โหเขาไม่วิ่งเข้ามาในป่าน่าเสียดายนะครับเมื่อกี้ จะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ มาเดี๋ยวพี่แทงให้เองน้อง เอาไปหนึ่งทีโอเคผม ulti เลยแล้วกันนะครับ โอ้ยแบบนี้โดนไหลปะเนี่ยเรียบร้อยไม่โดนไหลแล้วครับโดนตีธรรมดาเรียบร้อยเลยเฮ้ยเพื่อนอย่าให้มันไหล แล้วไม่ตาย <laughs> ไหลไม่ตายเฉย เอ้ยหยินโอ้โหหยินหิวจังหวะนี้โดนป้อมตีตายไปครับ <laughs> หิวหิว เฮ้ยเจอกงจักรใครแวบๆโผล่มาจากในป่า เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เอาวะหมาเรายังไงพวกไปทีนึงตีไปทีนึงเรียบร้อยโดนสาวรัวๆจังหวะนี้ยังไง มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องผลักลาดไปเลยทีนึง อยากได้ป้อมล่างไหมได้หรือเปล่า โอเคได้แล้วครับน่าจะได้อยู่ ถ้ามีเพื่อนมาช่วยตีนะเพราะว่าเราตีเบามากนะครับโอ้ไม่ได้แล้วจูล่งเข้ามาแล้วเฮ้ย หน้าสายจูล่ง หนักไป อะไร อะไร เพื่อนเราสู้อยู่ข้างหลัง ไม่มี skill อะเพื่อน เฮ้ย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 ไอพวกนี้เฮ้ย <laughs> หิวปู พวกพี่แกมายืนตีปูเฉยเลย โอเคโลมเรามาแล้วครับแต่ว่าเราต้องวิ่งกับเพื่อนนะครับเดี๋ยวลุยเราดักอย่างเดียวเลยป้อมล่างน่าจะได้แล้วมั้งคีปน่าจะตีได้อยู่ โอเค เพื่อนว้าไปตรงไหนอะ อ๋อว้าไปนู่น พี่มาช่วยแล้วน้อง เฮ้ย เอ้ย เขาถอยไปแล้วอะ เฮ้ยเอ้ยจะไป flame shot ลัดตรงนู้นซะหน่อยนะเฮ้ยหยิน หยินเพื่อน เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเราผลักให้เพื่อนไม่ต้องห่วง นี่ไง รอผลักช่วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพื่อนหนีไป ช่วยเพื่อนไม่ทันนะเสียดาย slow ไปทีนึง slow ไปทีนึงผลักไปทีนึงแล้วก็ slow ไปอีกทีนึงเฮ้ยมันสาวรัวเพื่อนตีมันหน่อยเพื่อนตีมันหน่อย สวย ตีมัน ยิงมันเพื่อน ลงไปเรียบร้อยเราไม่ตายครับรอด <laughs> <laughs> บอกเลยตอนนี้เราหนืดจัดๆนะครับ อีกฝั่งเดินไม่ออกอะ ต่อไปผมจะออกเป็น น่าจะออกเป็นตัดเลือดนะครับ เป็นตัดเลือดของแท้งนะ แต่ผมจะเอามาช่วยเพื่อนยืนนะครับ เพราะว่าถ้าเราถึกด้วยเราก็ป่วนด้วยนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบอีกฝั่งปวดหัวนะครับเพื่อนๆ มาช่วยเราเพื่อน ไม่ต้องห่วง หักหนี skill skill spam spam เอาตายได้นะ โดนว่า โอ้โห ไม่โดนนะครับ เฉียดตูดไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวผม cover เพื่อนได้นะครับ cover ไอรีเทลอะ ขอเป็นตัดเลือดก่อนแล้วกัน ไม่ต้องห่วงเพื่อน เราโคฟให้ ยิง creep หน่อย เราเคลียร์ creep ยากอะ เพื่อนไม่มาเคลียร์ creep ให้ โอ้ ไปบนกันหมดเลย เราดักแถวนี้แล้วกัน เอ้ย แต่ฝั่งเขามารับอยู่ มารับเพื่อนเหรอครับ มารับเพื่อนเหรอ ผมก็มารับเหมือนกัน โดดมาเปล่า ไอเทดิลาเนี่ย โอเค stack เราหมดครับ เดี๋ยวรอ stack มาก่อน โอเค เดี๋ยวผมเล่น ดิงดิง โอ้ย โดนเทดิลาก่อน เวท2ตัวนี่คือแบบมีแต่เวทที่แบบเคลียร์ creep ช้านะครับ Valir ทั้ง Valir ทั้งโลอี้นะ น่าจะได้ป้อมกลางหรือเปล่าเพื่อน ไม่มีใครอยากตีป้อมเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราตีให้เองก็แล้วกัน <laughs> โอเค อีกฝั่งเขาเจาะเลนข้างรัวๆแล้ว เอ้ย เพื่อนว้าไปไม่รอเราเลยอะ แย่แล้วครับ เอ้า หลิงไปไหน เฮ้ย เขาโดดหนีไปก่อน ถอยไปเพื่อน ถอยไป รับให้ รับให้ ถอยไป ถอยไป สวย เฮ้ย อย่าสาวเราดิเพื่อน นี่ไง หา <laughs> ไม่ตาย ไม่ตาย เอ้า หลิงเขายังฟาร์มอยู่อีกนะ โอ้โห แต่ป้อมล่าง ผมไปรีเลือดดีกว่า เดี๋ยวไป ดัน คีปล่างขึ้นมาด้วยนะ โอเค อีกเว็บนึงเพื่อน เพื่อนเราก็เลือดน้อยนะครับนะ ต่อไปผมคิดว่าผมออกเป็น คาถาดีไหม หรือผมจะออกเป็นไอ้นี่ดี เอาเป็นแช่แข็งดีกว่าครับ เฮ้ย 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 ไอรีเทลหนีมาทางนี้เพื่อน ตายนั่นน่ะ ตายนั่นน่ะ สวย ผมกะว่าถ้าเขาหนีเมื่อกี้ผมน่าจะไอ้นี่ได้ครับ เดี๋ยวรับให้เพื่อน โอเค เขาไม่เข้านะ เฮ้ย เอ้ย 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 ตามเป้า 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 <laughs> ตามมาก็สแปมดีครับ ตามอีกเป้า <laughs> หนืด มันหนืดสินะ ถอยไป เอา ไม่ถึง เอา <laughs> <laughs> คือแบบรักษาระยะได้ดีมากเลยเพื่อนๆแบบอีกฝั่งจะเข้ามานี่คือแบบหนืดหนืดอะถ้าแบบตัว mobility น้อยๆนี่คือแบบเข้ามาไม่ถึงนะ นี่ตีป้อมชิวๆชิวๆครับ โอเค skill ไกลๆเอาตายได้นะตายได้นะ <laughs> โอ้โหแต่เขาไปเก็บตัวข้างหมดแล้ว โอเค ผมว่าจะไปเก็บงานแบบ วิ่งไปดักหน้าแล้วก็แบบล้านเพื่อนแบบไอ้นี่ซะหน่อย แต่ล้านไม่ทันนะ เพื่อนโดนงัดแน่เลยออกมาดูทรงละ เรียบร้อย เขาก็อยู่หลายโพดเอ้ยอย่ามาอย่ามา <laughs> อย่ามาดิครับ อย่ามาดิครับเอา <laughs> เอ้ยแต่ละตัวมีแต่ตัวหิวหิวเลย <laughs> คือแบบมันสะใจมากนะแบบอีกฝั่งไล่ฆ่าเราแต่ฆ่าเราไม่ได้เนี่ย อีมาช่วยเราเพื่อนหักมันโอ้โห หักไม่ทัน เอ้ยแต่ไม่เป็นไรอันติโดนเรานะครับเมื่อกี้ อ้าวหลิงหลิง หลิง ไปไหนเรียบร้อย <laughs> อีป้อม ตัวไหนเกิดอ่ะจูล่งเหรอ จูล่งเหรอ อุ้ย skill หนืดฮะ หนืดไปฮะ หนืดไปฮะหนืดไปฮะ หนืดไปโอเคจบ สวยคือแบบเล่นมันมากครับเพื่อนๆป่วนมากอ่ะไอ Valir โรมเนี่ยนะฮะแต่ว่าฝั่งเราแบบต้องแบบรับโถมอีกฝั่งได้นะครับเพื่อนๆถ้ารับโถมไม่ได้นี่คือแบบเราก็บางนะครับมันไม่ได้เป็นตัวที่ถึกนะครับแต่ถ้ารับโถมได้นี่คือแบบมันป่วนมากนะครับเพื่อนๆ ดาเมจที่เราสร้างก็ 26% นะครับรับดาเมจไป 15 เปอร์นะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกัน